บรรยากาศงานเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ
คือเอกองค์จอมทัพไทยผู้ทรงพระปรีชาชาญเป็นมิ่งขวัญเหล่าทหาร
ในวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 ณบริเวณวัดมูลจินดาราม
พระเปี่ยมล้นด้วยพระบารมี ขอถวายเทิดพระเกียรติด้วยจงรักและภักดีแด่ราชวงศ์จักรีของพระราชา คือหลักชัยของแผ่นดินผู้ทรงเปี่ยมพระเมตตา เป็นมิ่งขวัญปวงประชาพระสถิตในดวงใจ ทรงนำความร่มเย็น ทรงเป็นจอมปราชญ์ที่ยิ่งใหญ่ เป็นบุญของเราพ้องชาวไทยทั้งแผ่นดิน คือในหลวงผู้ทรงปิดทองหลังพระ คือในหลวงผู้ทรงครองแผ่นดินโดยธรรม ขอพระองค์ทรงพระเจริญขอพระองค์ทรงพระเจริญ ถวายสดุดีสรรเสริญขอจงทรงพระเกษมสำราญ
ในการนี้นายรังสรรค์ นันทกาวงศ์นายกเทศมนตรีเมืองบึงยี่โถเป็นประธานพร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลหัวหน้าส่วนราชการพนักงานลูกจ้างเทศบาลพร้อมประชาชนในพื้นที่ตำบลบึงยี่โถเข้าร่วมลงนามถวายพระพรและจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ
เราจะ สืบสานรักษา และต่อยอด และครองแผ่นดิน โดยธรรม เพื่อ ประโยชน์สุขแห่ง อาณา ราษฎร ตลอดไป
ขอพระองค์ทรงพระเจริญขอพระองค์ทรงพระเจริญถวายสดุดีสรรเสริญขอจงทรงพระเกษมสำราญขอพระองค์ทรงพระเจริญน้อมใจกายถวายก้มกราบกรานทรงพระเจริญยิ่งยืนนานในหลวงรัชกาลที่10ขอพระองค์ทรงพระเจริญขอพระองค์ทรงพระเจริญ ถวายสดุดีสรรเสริญขอจงทรงพระเกษมสำราญขอพระองค์ทรงพระเจริญน้อมใจกายถวายก้มก ราบรานทรงพระเจริญยิ่งยืนนานในหลวงรัชกาลที่10ทรงพระเจริญทรงพระเจริญทรง พระเจริญ คือเอกองค์จอมทัพไทยผู้ทรงพระปรีชาชาญเป็นมิ่งขวัญเหล่าทหารถ้าเปี่ยมล้นด้วยพระบารมี ขอถวายเทิดพระเกียรติ ด้วยจงรักและภักดีแด่ราชวงศ์จักรีของพระราชา คือหลักชัยของแผ่นดินผู้ทรงเปี่ยมพระเมตตา เป็นมิ่งขวัญปวงประชาทะสถิตในดวงใจ ทรงนำความร่มเย็น ทรงเป็นจอมปราชญ์ที่ยิ่งใหญ่ เป็นบุญของเราพ้องชาวไทยทั้งแผ่นดิน คือในหลวงผู้ทรงปิดทองหลังพระ คือในหลวงผู้ทรงครองแผ่นดินโดยธรรม ขอพระองค์ทรงพระเจริญขอพระองค์ทรงพระเจริญ ถวายสดุดีสรรเสริญขอจงทรงพระเกษมสำราญขอพระองค์ทรงพระเจริญน้อมใจกายถวายก้มกราบกรานทรงพระเจริญยิ่งยืนนานในหลวงรัชกาลที่10
เราจะ สืบสานรักษา และต่อยอด และครองแผ่นดิน โดยธรรม เพื่อ ประโยชน์สุขแห่ง อาณา ราษฎร ตลอดไป
ขอพระองค์ทรงพระเจริญขอพระองค์ทรงพระเจริญถวายสดุดีสรรเสริญขอจงทรงพระเกษมสำราญขอพระองค์ทรงพระเจริญน้อมใจกายถวายก้มกราบกรานทรงพระเจริญยิ่งยืนนานในหลวง
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านายรังสรรค์ นันทกาวงศ์นายกเทศมนตรีเมืองบึงยี่โถ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล ข้าราชการ ลูกจ้างประจำ พนักงานจ้าง หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ประสบนิกรทุกหมู่เหล่าที่มาชุมนุมพร้อมกันอยู่ณที่นี้ มีความปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ที่ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ พระเมตตาอาทรของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทเปรียบเสมือนแสงประทีปที่ส่องสว่าง และให้ความอบอุ่นกลางดวงใจของปวงข้าพระพุทธเจ้า และเหล่าประสบนิกร ในสุภวาระมหามงคลสมัย วันเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 6 รอบวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทาน นำประสบนิกรทุกหมู่เหล่า ทั่วพระราชอาณาจักร ถวายพระพรชัยมงคล โดยพร้อมเพรียงกันดังนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล
ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล
จงสถิตดังพระราชหฤทัย ปรารถนาสถิตเป็นมิ่งขวัญปกเกล้า เหล่าประสบนิกรชาวไทยตราบจิรัฐิกาลเกิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
มิ่งขวัญปวงชนชาวไทย และไทยพระผู้ในลมหายใจ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ขอจงทรงพระเกษมสำราญ ขอพระองค์ทรง
การชุดหนึ่งนะครับเป็นชุดเฉลิมกษัตริย์ในราชวงศ์จักรี ผู้มีเกียรติยศเกิดเกรียงไกร แด่พระองค์ท่าน
ในหลวง รัชกาล
นี้นะครับเป็นชุดเฉลิมพระเกียรติประชาชนทุกหมู่เหล่าร่วมเฉลิม พระเกียรติยศของพระองค์ท่าน ชุดรักสามัคคีความรักความสามัคคีของปวงชนชาวไทยทุก ขอจงทรงพระเจริญ
มสำราญ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ น้อมใจกายถวาย